สวัสดีค่ะ ขอมาแนะนำนะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ บีทานนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตัวแรกจะเป็นไฟเบอร์นะคะ ก็เป็นผักผลไม้รวมนะคะ ถัดมาจะเป็นกาแฟนะคะ กาแฟที่ช่วย burn ไขมัน คุมหิวอิ่มนานนะคะ ถัดมาจะเป็นวิตามินซีค่ะ วิตามินซีตัวนี้เป็นโกลซีนะคะ ก็มีผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ ก็เสริมภูมิคุ้มกันได้ ตัวต่อมานะคะเป็น นางเอกของเรานะคะ ก็คือโปรตีนนั่นเองนะคะ เป็นตัวโปรตีนจากถั่วนะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็กระชับสัดส่วนได้นะคะ ถัดมานะคะก็คือโกโก้ ใครที่ไม่ดื่มกาแฟก็สามารถที่จะดื่มโกโก้ได้นะคะ ตัวนี้เป็นโกโก้เกรดพรีเมียมนะคะ ทั้งสองตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ ซึ่งคุมหิวแล้วก็อิ่มนานได้นะคะ จะได้ทานหวานได้อย่างไม่รู้สึกผิดนะคะ ข้างบนค่ะเป็นตัวน้ำหยด ดี ดี Plus นะคะ อันนี้คุณสมบัติช่วยบำรุงลึกถึงเซลล์ผิวเลยทีเดียวนะคะ ถัดมานะคะเป็นคอลลาเจนแล้วก็เอนไซม์นะคะ นางมาคู่กันนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของข้อป้องกันโรคข้อเสื่อมข้อต่ออักเสบต่างๆ บำรุงผิวสิวฝ้าจุดด่างดำตีนการ่องเนี่ยน้ำหมากนะคะ ก็ตัวนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นพรีไบโอนะคะ พรีไบโอมีสารสกัดนะคะ แล้วก็มีมากมีกล้วยหอมทองนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของบำรุงนะคะ เอ่อ ให้ โปรไบโอติกของเราแข็งแรงแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็ช่วยทำให้ลดกลิ่นตัวกลิ่นปากนะคะ กลิ่นตดนะคะ แล้วก็ทำให้ลำไส้เนี่ยสะอาดรวมถึงผิวพรรณก็จะดีด้วยนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นราชินีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นโปรตีนพลัสนั่นเองนะคะ ช่วยเร่งลีนไขมัน เอ่อ บล็อกแป้งด้วยนะคะ แล้วก็บำรุงสร้างกล้ามเนื้อได้เช่นกัน ช่วยทำให้ผิวนะคะ มีออร่าปรับเม็ดสีเมลานินได้ นี่คือทั้งหมดนะคะ ของผลิตภัณฑ์ที่ได้ลองทานมาตลอดระยะเวลาเกือบสองปีเต็มๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใครที่สนใจตัวไหนก็สามารถที่จะ ทักมาสอบถามได้เลยนะจ๊ะ